สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี ดอกและผลดกเกินห้ามใจ เมื่อใช้สารสกัดอินทรีย์นิวเคพลัส
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ Fit to You ผมณเมืองนนท์ผู้ดำเนินรายการครับ ชีวิตที่สดใสเริ่มจากใจที่เบิกบานครับเขาบอกคนเหล่านั้นถ้าจะมีชีวิตที่สดใสเราต้องมีจิตใจที่เบิกบานก่อน มีจิตใจที่เบิกบานยังไม่พอครับต้องมีกายที่แข็งแรงด้วยเขาบอกโรคภัยไข้เจ็บนั้นเป็นเรื่องจำเป็นนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีแล้วก็ต้องเป็นอยู่เป็นประจำครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยนะครับมาไขข้อปัญหาเกี่ยวเรื่องของสุขภาพจะนำทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวของธรรมชาติจากสมุนไพรนะครับธรรมชาติบำบัดวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวของ ตังกุยใน B1 กับโรคของสตรี แล้ววันนี้ผู้ที่จะมาไขปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ตอบปัญหาต่างๆเกี่ยวเรื่องสุขภาพแน่นอนครับต้องเป็นผู้ที่ชำนาญการเรื่องของด้านการแพทย์มาเป็นอย่างดีขอเชิญทุกท่านนะครับพบกับ นายแพทย์ณัฐีรื่นกลิ่นครับสวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์
คุณหมอครับเป็นยังไงครับวันนี้อากาศช่างสดใสนะเขาบอกชีวิตที่สดใสเริ่มจากใจที่เบิกบานนะครับ
ครับ
วันนี้ดูหน้าตาคุณหมอสดใสนะฮะหลังจากที่เราได้ออกเทปกันบ่อยๆเรื่องของสุขภาพแล้วผู้ชมก็โทรเข้ามากิ้งก้างกันนะมาสอบถามกันอยู่นะครับเรื่องของปัญหาสุขภาพครับวันนี้หัวข้อที่เราเกริ่นเลยฮะคุณหมอเรื่องของ
ครับ
ตัวสมุนไพร นะครับหลังจากที่เราได้คุยเรื่องราวของสุขภาพเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมาแล้วทีนี้เรามาดูสิครับว่าเราจะมีสมุนไพรอะไรบ้างที่สามารถที่จะมาช่วยนะครับปกป้องดูแลสุขภาพนะครับสำหรับปัญหาของโรคสตรีก็คือวันนี้เรื่องของสมุนไพรตังกุยใน B1 ครับกับโรคสตรีครับคุณหมอครับสมุนไพรตังกุยฮะวันนี้
ครับ ตังกุยนี่มาจาก ทางมณฑลกูซานในประเทศจีนนะครับที่ไปที่มาเลยก่อนที่มาเมืองไทยนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
มันมีความหมายอันนึงที่เราเรียกว่าโกดเชียงครับอาจารย์
โกดเชียงนี่คือเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าโกดเชียง
โกดเชียง โกดเชียงครับ
ตังกุยเนี่ยมีมานานไหมฮะนานไหมฮะของเป็นของสมุนไพรจีนใช่ไหมครับคุณหมอฮะ
ใช่ครับเป็นสมุนไพรจีนนาน
หลายพันปีไหมครับ
เกิน
แสดงว่าใช้ในสมัยก่อนในราชวงศ์นะครับในประชาชนคนจีนเนี่ยนะครับก็ใช้ในการดูแลสุขภาพ
ใช่ครับ
ปกป้องดูแลเรื่องของระบบร่างกาย
ระบบเลือด
อ๋อ
นะฮะต่างๆ
ครับ มันตังกุยเนี่ยนะครับมันสามารถสมุนไพรตังกุยเนี่ยมันสามารถไปดูแลเรื่องอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
ก็ดูแลเรื่องเลือดนะครับที่โดยเฉพาะตับ
อันดับแรกเลยนี่คือไปบำรุงเลือด
เลือดโดยเฉพาะเลย
โอ้โหเลือดนี่สำคัญนะคุณหมอครับ
เลือดครับ
ถือว่าถ้าคนเราเนี่ยถ้าเลือดไม่ดีนะท่านผู้ชมครับถ้าเราเนี่ยเลือดไม่ดีเนี่ยนะครับเลือดเสียเนี่ยผมว่ามันไม่สามารถนำพาสารอาหารใช่ไหมคุณหมอครับไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้ครับงั้นตัวสมุนไพรที่บำรุงเลือดตัวหนึ่งนะครับคือสมุนไพรตังกุยเนี่ยนะคุณหมอครับมันบำรุงยังไงฮะคุณหมอมันเข้าไปดูยังไงฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือสมุนไพรนี้มันจะคล้ายๆ เข้าไปดูแลตั้งแต่ม้ามตับหัวใจนะครับส่วนใช่ส่วนสำคัญของเลือดที่จะวิ่งผ่านพวกนี้โดยเฉพาะ
ครับ โอ้ไอ้นี่หลักเลยใช่ไหมครับคุณหมอ อ๋อ
ตับนะครับจะเป็นส่วนที่ บำรุงได้ดีที่สุด
คือตับนี่หมายถึงว่าเป็นตัวที่ดูแล
ดูแลร่างกายเรา
ร่างกายด้วย
อันดับหนึ่งเลย
ป้องกันสารพิษด้วยอย่างที่เราได้พูดกันไปแล้ว
ใช่ใช่ครับ
นะครับนะนี่คือตับ
ใช่ ตับ
ต้องจำเป็นต้องดูแล
ต้องดูแล
ตัวต่อมาคุณหมอครับหัวใจเป็นไงฮะ
หัวใจโอ้ถ้าหัวใจ ไม่ดีเนี่ยนะครับร่างกายก็ อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้
ครับทั้งสี่ห้องเลยนะครับอาจารย์
คือ อ๋อต้องดูแลให้อย่างดีต้องให้ครบ
ต้องดูแลทั้งสี่ห้อง ให้ครบครับ
ครับมีเปิดมีปิดอะไรต่างๆตัวม้ามเป็นไงฮะม้ามสำคัญไหมฮะ
ใช่ ม้ามสำคัญครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ดักจับเชื้อโรคเหมือนกัน
ตัวม้ามเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
มันเป็นตัวจำกัดเชื้อโรคมันมีโอกาสเสียเหมือนกัน
ใช่ มีครับ
มีโอกาสผิดปกติเหมือนกัน
ใช่ถ้าม้ามผิดปกติส่วนมากอาจจะเป็นคนไข้พวกซีดต่างๆนะครับทาลัสซีเมียเนี่ยจะเป็นจากม้ามผิดปกติ
ครับ อ่ะ ครับในการบำรุงเลือดนะคุณหมอคือสมุนไพรตังกุยเนี่ยในการบำรุงเลือดเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยนะก็ซีดฮะเลือดแบบสีหน้าซีดคือเลือดตัวเหลือง
ตัวเหลือง
ฮะเล็บริมฝีปากต่างๆนี่มันเกิดจากอะไรฮะหมายถึงว่าเวียนหัวหูอื้อมันเกี่ยวกับเลือดไหมฮะ
เกี่ยวกับเลือดครับพวกนี้ถ้าเกิดตับม้ามผิดปกตินะครับจะแสดงออกทาง
ครับ
หาให้เห็นจากใบหน้าและผิวหนังแววตา
อ๋อเขาจึงบอกว่าอะไรนะครับหน้าใบหน้าคือหน้าต่างของหัวใจ
ครับผม
คือมันจะฟ้องเลยใช่ไหมครับว่าคุณเนี่ย
ใช่
ไม่สบายหรือเปล่าหรือคุณมีปัญหาอะไรโกหกไหม
มี
ป่วยไหมใช่ไหม
โรค กระออดกระแอก
อ๋อคือดูจากความซีด
ดูจากภายนอกเขาเรียกภายนอก
คือเลือดไม่ดีเนี่ยดูจากใบหน้าก่อนมันจะคล้ายๆไม่มีออร่าไม่มีเลือดอะไรนะเลือดสูบฉีด
ใช่ครับ ไม่ ครับผม
อ๋อเล็บริมฝีปากแห้งอะไรนะมันเป็นไงคุณหมอ
เล็บซีด
ซีดด้วยฮะ
ซีดแล้วมันก็มีอาการเปาะแตกได้นะครับเปาะแตกได้ริมฝีปากก็ซีด
อืม อืม
นะครับ
ระบบเลือดนี่มันทำให้หูอื้อด้วยหมอหูเหออื้อไหม
มันจะเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันไปหมดเลยนะครับระบบเลือดแล้วก็เขาว่าระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยมันมีความจำเป็นนะครับเลือดในร่างกายเราเนี่ย
ครับ
มีทั้งประมาณ5ลิตร
อ๋อ
นะครับ5ลิตร
ครับ
นะครับ
5 ลิตรในร่างกายเรา
ส่วน ในร่างกาย5ลิตร
ครับคือนอนไม่หลับ หลงลืม
มีส่วนเกี่ยวกับระบบเลือดหมดเลย
อ๋อหลงลืมนอนไม่หลับบางคนเนี่ยนอนไม่หลับนะฮะ
ครับ
คือนอนไม่หลับคล้ายๆมันเลือดมันไม่วิ่งหรืออะไรมัน
คือตัวตังกุยฮะ
ครับ
ภาษาจีนที่ผมไปเปิด ภาษาแปลนะครับแปลว่า เอากลับบ้าน นำกลับบ้านนะครับ
อ๋อ นำกลับบ้าน
ครับแต่ไม่ใช่เอานำกลับบ้านเก่านะครับภาษาจีนก็นำกลับบ้านหมายถึงว่า
ครับ
ให้ระบบเลือดเนี่ยเวียนกลับมาที่ตับได้สมบูรณ์ขึ้นคือ
อืม
ระบบของเสียหรือของดีเนี่ยจะผ่านตับตับจะเป็นตัวดักจับเชื้อโรคดักตับ
ครับ
ระบบย่อยอาหารตับ ส่วนที่เป็นประโยชน์ของร่างกาย
สำหรับผู้หญิงนะคุณหมอสุภาพสตรีเนี่ยนะครับคือเรื่องของผู้หญิงจะมีเลือดเยอะมากประจำเดือนเนี่ยนะครับจะมาไม่เป็นปกติคือมาช้าหรือขาดหายไปเนี่ยมันเกี่ยวไหมฮะ
ครับ ครับ ตัวตังกุยจะเข้าไปช่วยให้ระบบไหลเวียนของโลหิต
ครับ ฮะ
ดีขึ้นนะครับบำรุงเลือด
ครับ
ภาวะบกพร่องต่างๆเนี่ยสมมุติเราไปเช็คดูเนี่ยตัวฮีโมโกลบินนะครับ
อืม ครับ
แต่ฮีโมโตคริตในการตรวจเลือดเนี่ยมันจะต่ำเราก็สามารถตังกุยนี่ก็จะมีส่วนทำให้ฮีโมโกลบิน
ฮะ ฮะ
เพิ่มขึ้นได้ในร่างกาย
ครับ
ในกระแสเลือดนะฮะ
ตังกุยใน B1 เนี่ยนะฮะ
ใช่
แล้วก็ตัวข้อต่อมาครับคุณหมอครับมันไปปรับนอกจากปรับเลือดแล้วมันไปปรับอะไรครับคุณหมอครับ
ปรับรอบเดือน
ปรับประจำเดือนถ้าพูดว่าเป็นประจำเดือนหรือรอบเดือน
ใช่ รอบเดือนครับ
มันไปปรับยังไงฮะคุณหมอหมายถึงว่าประจำเดือนมาไม่เป็นปกติ
ครับผม
นะครับมันยังไงฮะ มัน
ประจำเดือนมีลิ่มเลือดนะครับไม่เป็น
อ๋อ
ไม่สดใสออกมาเป็นก้อนเลือด
เป็น ก้อนเลือดเลย
สีค้ำ
เคยมีนะฮะมีคนรับประทานครับมีเนี่ยสมุนไพรรับประทานเข้าไปนะฮะปรากฏ
ครับผม
ตังกุยใน B1 เนี่ยฮะ
ครับ
รับประทานเข้าไปนะครับมันก็ออกมาเป็นริ่มเลือดฮะเป็นริ่มริ่มริ่มริมฮะมันเกิดจากอะไรฮะคุณหมอเป็นริ่มออกมา
อ๋อ หลัง
มัน
จากทานตังกุย
ครับ
ก็เพราะ
ตังกุยใน B1 เนี่ยฮะ
อ๋อใน B1 ด้วย
ครับมันออกมาเป็นริ่มๆนะหมายถึงอะไรครับคุณหมอ
ก็คือหลังจากที่เรารับประทานเข้าไปตังกุยนะครับ
ครับ
ในรูปแบบของ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยมันก็จะไปขับล้างของเสีย ในร่างกายโดยเฉพาะภายในสตรีเนี่ยครับออกมาก่อน
ที่มันมีเขาเรียกมีอะไรนะฮะก็มีเขาเรียกตก อาการที่มันตกค้างอยู่
ตกค้างอยู่
จากมดลูกที่ผ่านการคลอดบุตรหย่อนคล้อยที่มันมีคล้ายๆเป็นมีเมือกอะไรมันขังอยู่เนี่ยคุณหมอฮะ
ครับ หย่อนคอย มีการ กลับตัวจากประจำเดือน ย้อนกลับก็ถูกขับออกมาเหมือนกัน
อ๋อมีหน้าตัวนี้นะคุณหมอครับที่เราหลายๆเทปที่ผ่านมาได้พูดบ่อยๆเรื่องของประจำเดือนอาการปวดท้อง
ปวดท้องในช่วงที่มีประจำเดือน
อ่ะนี่คือนี่สำคัญฮะเป็นกันบ่อยฮะ
ปวดมาก ใช่ครับ
มันยังไงฮะมันถึงปวดมันไปบีบรัด
มดลูกนะครับขอโทษบีบรัดตัวแล้วตัวประจำเดือนไม่ยอมออกมาเนี่ยครับมันยิ่งบีบรัดเท่าไหร่ความเจ็บมันก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับอาการปวด
อ๋อ อ๋อ ปวดของมันนี่จะมากขึ้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้หลังจากที่เรารับประทานตังกุยไปแล้วมันก็จะออกมา
มันจะไปช่วยไงไปปรับ
ที่อาจารย์บอก ขับของเสียออกก่อนในระยะแรกๆ
อ๋อมันขับมันมีกระบวนการของเรื่องของสาร
คล้ายๆกับดีท็อกเลือดออกมานะครับนำของเสียออกมา
อ๋อ ครับ
นะครับ
นำของเสียออกมาเพื่อจะมาขับทิ้ง
ครับผม
ถูกไหมฮะคุณหมอครับ
ขับทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อต่อไปเนี่ยเราทานสารอาหารดีๆเข้าไปคราวนี้ร่างกายเราก็จะได้รับอย่างเต็มที่
แสดงว่าอย่างนี้สมุนไพรตังกุยหรือโกดเชียงเนี่ยใน B1 เนี่ยก็มีประโยชน์
มีประโยชน์
นะครับหมายถึงเป็นหนึ่งในการดูแลระบบเลือด
ระบบภายในสตรี
ของสตรีเลยเป็นสมุนไพรตัวหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งมีอีกหลาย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 ร้อยหรือหลายหลายพันตัวกันแหละ
มีครับในที่เขา
นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องเลือดเนี่ย
ใช่ครับ
แต่วันนี้เราเอาเรื่องของ
ตังกุย
สมุนไพรตังกุยหรือโกดเชียงเนี่ยมาคุยกัน
ใช่ครับ
นะครับมาเจาะลึกกันข้อต่อมาครับนอกจากดูแลบำรุงเลือดแล้วนะคุณหมอบำรุงเลือดแล้วปรับประจำเดือนแล้วเนี่ยข้อที่3ฮะมีไหมฮะคุณหมอครับข้อต่อมาฮะ เรื่อง
อาการปวดเมื่อยของร่างกายก็จะหายไปด้วย
ครับ
นะครับขับน้ำเข้าปลาทำให้มดลูกเข้าอู่
ฮะ
นะฮะ
คือข้อที่3เนี่ยคุณหมอฮะ
ใช่ครับใช่
คือปรับประจำเดือนไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องราวของคือมันจะดูแลการปวด
ไปทดแทนฮอร์โมนที่ขาดหายไปทำให้การ มีเพศสัมพันธ์ดีขึ้นนะครับ
ครับ บางคนโดนฝนนะหมอโดนฝนแล้วหนาวคือบางทีอยู่ในสภาวะแบบว่า
ร้อน วูบวูบวาบวาบ
บางทีปวดท้องขณะเขาเรียก อากาศเย็นก็ปวด อากาศร้อนก็ปวดความร้อนเนี่ยชอบบางทีอาการปวดเนี่ยมันมีทั้งเย็นทั้งร้อนนะบางทีมันปวดทั้งสองอย่างเลยมันเกิดจากอะไรครับคุณหมอครับ
ก็คือระบบไหลเวียนของโลหิตเนี่ยผิดปกติไป นะครับ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับถ้าเกิดมีหนาวหนาวร้อนร้อนวูบวูบอะไรเนี่ยเราต้องคิดไว้ก่อนเลยว่าระบบไหลเวียนของ
ครับ
โลหิตเรานี่เกิดการผิดปกติ
ผิดปกตินะฮะ
ฮอร์โมนอาจจะพร่องไป
อ๋อในตัวตังกุยเนี่ยนะตังกุยใน B1 เนี่ยนะครับมันไปช่วยยังไงฮะถ้าเกิดมีคือเรารู้สึกหนาวปวดท้องแล้วก็หนาวนะหรืออะไรแบบนี้ลักษณะว่าโดนความร้อนแล้วหนาวโดนความเย็นแล้วก็หนาว มันไปช่วยยังไงบ้างฮะไป
เหมือนกับจะไปปรับสภาพฮอร์โมนแล้วก็ทำให้ร่างกายเรากลับมาสู่ สภาพสมดุลเหมือนเดิมนะครับ ช่วยได้มากเลยสำหรับตังกุย
อันนี้คือตัวเรื่องของระบบการคือเรียก เลือดลมหมุนเวียน
ใช่ครับใช่
คือเลือดเนี่ยมันจะมีทั้งเลือดอุ่นเลือดเย็นถูกไหมคุณหมอ
ใช่ครับ
นะครับมันอยู่ที่เลือดนี่มันอยู่ที่สภาวะของคนได้ไหมหรือว่าเหมือนกัน
ใช่ครับอยู่ที่สภาวะของคน
หมายถึงว่ามันเดี๋ยว
มีความเป็นกรดเป็นด่างในตัวคนต่างกัน นะครับ
ตัวนี้ใช่ไหมตัวเรื่องของเลือด
ใช่ครับใช่
นะก็คือมีความจำเป็นมากที่จะต้องดูแลปรับเขาเรียกปรับความอบอุ่นให้กับร่างกาย
ร่างกาย
ก็ภาษาจีนเขาบอกอะไรฮะทะลวงเส้นลมปราณ
อืม
ได้ไหมฮะถ้าเป็นภาษาจีนบอกทะลวงเส้นลมปราณนะ
ครับผม
แม่คุณหมอครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อฮะว่าตัว ตังกุยใน B1 กับโรคภัยสตรีเนี่ยมันจะ มีอะไรเกิดขึ้นอีกเราจะแก้ไขยังไงครับช่วงนี้นะครับพบกับสิ่งที่น่าสนใจครับพักสักครู่ครับ